ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับคือปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เขาก็ต้องทำรูระบายออกให้พี่เพื่อความสบายใจ เนาะสบายใจได้พี่ไม่มีปัญหาเป็นทุกคันครับ แต่ถ้าเป็นพวกรุ่นเนี้ย MX เนี่ยท่อขึ้นบนเนี้ยไหลแรงด้วย เป็นแล้วปกติพี่สังเกตรถยนต์ไหมครับรถยนต์ที่เป็นเครื่องเบนซินอะไหลเยอะด้วย อันนั้นคือเครื่องสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เป็นทุกคันนะครับ นี่เห็นไหม
แค่ข้างหน้าเนี่ย
ก็โอเคครับผมวันนี้อยู่ช่างชาโคราชนะครับ
เพราะว่ามันไม่ไล่มาเลย
วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสกูปปี้ไอนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี
เราต้องวิ่งก่อนวิ่งจน
2021 นะครับ
มันไล่น้ำออก
น้ำออกท่อนะครับ ก็คือจะมาบอกหลาย ๆ ท่านนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เออ
และปกติใช่ไหมช่าง
ครับผม
นี่นะครับ ดูทีมงาน Honda นะครับ
ครับ
มายืนยันด้วยตัวเองนะครับลองสตาร์ท ก็น่าจะเจอหลาย ๆ ท่านแล้วเนาะมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวจะลองเบิ้ลให้ดูนะครับ ว่ามันหยดแบบไหนนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เป็นทุกคันนะครับ นี่เห็นไหม โอ้ออกเยอะ มันเป็นปกติอยู่แล้ว
ครับ
มันเป็นถ้าเป็น เขาเรียกอะไรเครื่องยนต์เบนซินใช่ไหมพี่ถ้าเบนซินมันเป็นเนาะ
เครื่องยนต์เบนซิน ครับ
แต่ถ้าดีเซลมันไม่หยด แต่ถ้าเบนซินรถเก๋งรถกระบะไอ้รถเก๋ง
ครับผม
เครื่องเบนซินเครื่อง
อ่ะเป็น
เป็นครับ
เบนซิน
มันหยดทุกคันเลยนะ
ครับ
ถ้าหยดนี่คือดีหรือสมบูรณ์
เครื่องเผาไหม้สมบูรณ์ครับคือมันจะไล่ความชื้นจากในแคทออกมาครับไล่จากความชื้นจากแคทเราต้องวิ่งไปสักระยะหนึ่งก่อน
แคท เดี๋ยวมันก็หาย
หาย
แต่ถ้าเครื่องเย็น
อันนี้สำหรับรถใหม่มันก็จะมีอาการอย่างนี้แต่ถ้าใช้ไปแล้วรถสักปีสองปีมันจะไม่มีตัวนี้แล้ว คือพวกเขม่าอะไรมันจะไปจับแล้วคราบน้ำก็จะแห้งหายข้างในเองของมันเอง
ใช่ให้คือสังเกตดิรถทุกคันของรถฮอนด้าน่ะมันจะมีรูตรงนี้อยู่แล้ว ใช่ไหม
ที่ทำบอกรูตรงนี้คือมันมีตะแกรงด้านหลังมันจะไม่ออกใช่มันต้อง
มันไม่ออกเนาะ
ครับ
มีระบายออกตรงนี้ใช่
มันจะมีรูระบาย มีหลายคนถามเหมือนกันนะบอกว่ามันมีรูท่อรั่วพี่เขาบอกว่าท่อรั่วไม่ใช่ท่อรั่วนะครับ
เออ ไม่ตัวรั่ว
ครับ
เห็นหลาย ๆ คนบอกอยู่ว่าท่อรั่วนะครับเนี่ย ไม่ใช่รั่วนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูทุกคันนะครับมันจะมีรูระบายทุกคันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่มันจะออกแบบนี้เลยโอ้เยอะแล้วเนี่ย
อ่า
กระเด็นออกมาแล้วพี่เยอะเลย อ๋อนี่
เพราะมันยังอั้นอยู่
อ๋อสุดยอด
มันยังอั้นอยู่
เดี๋ยวปิ๊งลองไปขี่เข้ามารอบนึง
นะครับ ให้ปิงเดี๋ยวให้ลองไปขี่ดูนะว่ากลับมาจะหยดเยอะไหมดูนะครับ คุณภาพแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีปัญหาเคลมให้อยู่แล้วนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ ช่างดู ลุมเลยครับเดี๋ยวลูกค้าอยู่ไหนไม่รู้ แต่ไปเรียกลูกค้ามาหน่อยก็ได้
เฮ้ยมอง ไป
ก็เดี๋ยวให้ไปลองดูก่อนนะครับ
หายเดี๋ยวเครื่องร้อนก็หาย พอลองแล้ว
ลูกค้าอยู่ไหนไปเรียกลูกค้ามาดูหน่อยก็ได้ปะ
ผมลองก่อนแล้ว ครับ
พี่เรียกลูกค้ามาคุยเลยดีกว่า
นั่งอยู่นั่งอยู่
นี่ อะไร
เนาะ
เกี่ยวเลยเรียกคุยเลย เพราะงั้นไปจบ
นั่งอยู่ตัว
เออ
ผมอธิบายให้ฟังแล้วมันเป็น
เนาะ
ใช่ใช่
ความชื้นมันดูดความชื้นเพราะว่า
มันเป็นทุกคัน
คือมันจะเป็นช่วงอากาศหนาว ทีนี้พออากาศเราร้อนอ่ะ
มันจะ
ความชื้นมันจะไม่มีแล้ว คือตอนเนี้ยอากาศมันเย็นเล็กเล็กกับอากาศเย็นอ่ะมันจะดูดไอเย็น
ใช่ มันจะเป็นไออยู่แล้วมันเกิดเป็นไอ
ที่นี่รถตรงเนี้ยมันเป็น เรียกอะไรนะตะข่ายเป็นอะไรเนี่ย
มันออกจากแคทหรือเปล่าพี่ออกจากแคทเนาะแล้วมันออกปลายไม่ได้เพราะว่ามันทำวนใช่ไหมล่ะ
ออกจากแคท ไล่ความชื้นจากแคทมา
ใช่ใช่ออกไปไม่ได้เพราะเราไปตัวนี้ระบายไงมันถึงออกมานี่ไง
ใช่ อันนี้คือถ่ายให้ทุกท่านนะครับดูนะครับเพื่อความสบายใจเพราะว่า เห็นหลายๆท่านคอมเมนต์บอกว่าท่อมันรั่วน้ำมันหยดอะไรพวกนี้ครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่ว่าน้ำเข้าเครื่องหรือเปล่าเพราะว่ารถมันระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับไม่มีน้ำเข้าแน่นอน
อ๋อ ตัวนี้มันเป็นตัวรุ่นใหม่ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าอย่างพวก PX หรือพวกรุ่นมันจะไม่มีแคทดักหน้า
มันจะอยู่หลังแต่มันมีรูระบายนะ
ใช่มันอยู่ใน นะ
มันมีรูระบายไหม
รูระบายเหมือนกันก็จริง
มีทุกคันแต่มันไม่หยด
มีทุกคันแต่ว่ามันจะไม่หยดมันจะไม่มีน้ำ
อ๋อ
มีคันไหน
ดูครับ บอกเลยว่า สบายใจได้นะครับดูทีมงานช่างมา
เอาแล้วนะ
รอคุยกับลูกค้านะครับไม่ใช่รอกระทืบนะครับรอคุยนะครับ
มาจากพวกสูงมาครับ
เดี๋ยวรอลูกค้านะครับมาอธิบายให้ลูกค้าไปฟังนิดนึงเนาะเพื่อความสบายใจนะครับ ว่าลูกค้าอยู่ไหม
อยู่ทักได้เลย
ครับไปคุยเลย
เอาไปคุยที่นู้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไปคุยดีกว่า
ไป
เดี๋ยวไปหาลูกค้านิดนึงนะครับ
ต่อ
เพื่อความสบายใจของลูกค้า คือมันเป็นแคทลดเสียงพี่พอมันเจอความร้อนมันจะมีไอน้ำออกมานะครับเพราะรถฮอนด้าทุกคันจะมีอยู่แล้ว อย่างเช่นพวก MSX พวกนี้ไหลเยอะด้วยไหลออกเยอะด้วยนะครับพี่สบายใจได้เพราะว่ารถพวกนี้มันเขารับประกันอยู่ คือเครื่องยนต์3 ปีแล้วก็หัวฉีดอ่ะ5 ปีนะครับระบบหัวฉีดถ้ามีปัญหาคือพวกผมเคลมให้อยู่แล้วแต่รถทุกคันของ Honda ที่เป็นน้ำมันเครื่องที่เติมด้วยเบนซินแก๊สโซฮอล์พวกนี้ครับมันจะมีไอออกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ สบายใจได้พี่แต่พี่ใช้ไปสักพักนึงจะไม่มีแต่พี่ก็จะถามว่าทำไมไม่มีแต่มันจะมีอากาศออกปกติเพราะว่า แคทมันอยู่ด้านหน้าท่อใช่ไหมเวลามันโดนความร้อนมันจะเป็นไอออกมาเพราะปลายปุ๊บมันจะเป็นปลายวนครับแล้วมันออกท่อหลังท่อไม่ได้แล้วเขากลัวมันกลับเข้าเครื่อง เขาก็ต้องทำรูระบายออกให้พี่เพื่อความสบายใจ เนาะสบายใจได้พี่ไม่มีปัญหาเป็นทุกคันครับ แต่ถ้าเป็นพวกรุ่นนี้ MSX เนี่ยท่อขึ้นบนเนี้ยไหลแรงด้วย เป็นแล้วปกติพี่สังเกตรถยนต์ไหมครับรถยนต์ที่เป็นเครื่องเบนซินอ่ะไหลเยอะด้วยอันนั้นคือเครื่องสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับให้เรา คือสบายใจได้พี่เวลาปกติ อ๋อนี่คือออกเยอะเลยใช่ไหมครับที่บ้าน
ใช่ออกทุกวัน
ไหลแรงเลยใช่ไหมใช่มันจะออกทุกวันคือมันโดน
เพราะว่ามันออกตอนเวลาปิด
ใช่มันจะกระพุ่งออกไปทุกคันพี่เดี๋ยวผมพาไปดูรถใหม่ก็ได้มีรูออกเหมือนกันทุกคันเลย
เร่งเครื่อง มันพุ่งออก
นะครับเพื่อความสบายใจนะพี่เนาะ มันจะมีรูมาให้ทุกคันพี่ ทุกรุ่นด้วยสกูปปี้เนี่ยมีทุกคันเลย รุ่นอื่นก็มี นะพี่ดูมันจะมีรูระบายเพราะรถรุ่นใหม่ๆนี่เป็นเครื่องยนต์ใหม่เนาะนะครับ จะมีรูมาให้ทุกคันเลยครับเนี่ยนี่แคทมันอยู่ตรงนี้พอมันโดนความร้อนปุ๊บน้ำมันจะไปนี้ แต่ถ้ามันไม่มีรูออกตรงนี้พี่มันออกปลายไม่ได้แล้วมันจะกลับมาหาเครื่องพี่แล้วน้ำจะเข้าเครื่อง เพราะว่าเขาทำรูระบายให้เราไว้ MX ก็มีพี่ MX ก็มีดูพี่ดูกัน ว่าตัวนี้ก็แคทอยู่หน้าเหมือนกันนะครับ เนี่ยเอามือเนี่ยครับพี่ไม่รู้เหมือนกัน เห็นไหม นี่ครับ
มันจะรูเหรอครับ
ใช่ครับนี่เห็นไหมพี่เห็นไหม นี่เนี่ยพี่ผมส่องกล้องมาเนี่ยรูมัน คือพอมันโดนตัวเนี้ยแคทมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอสตาร์ทเครื่องร้อนปุ๊บมันก็จะมาหยดนี้เพราะว่ามันออกปลายไม่ได้ไงเพราะว่าก็ทำรถเสียงเนี้ยมันจะมีง
อ่า
อซ้ายงอขวาพอมันออกหลังไม่ได้ปุ๊บเขากลัวป้องกันน้ำเข้ามาเครื่องตัวนี้ไง เขาก็เลยทำรูระบายให้รูให้มันออกด้านนี้ คือปกติพี่เป็นเรื่องคือผมถือว่าดีนะถ้ามันออกนะคือสมบูรณ์นะเครื่องยนต์เบนซินนะครับ
สมบูรณ์ ถือว่าห้องเผาไหม้สมบูรณ์ครับ
ใช่สมบูรณ์
เหมือนพี่เห็นพอตอนเช้าๆถ้าอากาศเย็นๆเห็นไหมพวกรถยนต์พี่เห็นไหมมันจะมีไอออกมาเห็นไหมไม่ใช่ติดแก๊สนะไม่ใช่ติดแก๊สนะถ้าติดแก๊สนั้นว่าอีกเรื่องหนึ่ง
มันจะหยดปลายท่อเลยนะพี่ ใช่
จะท่อเสีย
คือมันเป็นห้องเผาไหม้ที่สมบูรณ์ที่สุดถ้ามีไอออกมา
ใช่ครับ
ถ้ารถไม่มีหม้อน้ำพี่อย่าไปซีเรียสเลยเพราะมันเป็นไอสมบูรณ์มากเลย
ใช่ครับ
นะ
ก็ถือว่าปกติพี่ไม่มีปัญหาก็คือผมรับประกันให้อยู่แล้วรถ
ถ้าเป็นรถมีหม้อน้ำอันเนี้ยคือน่าเป็นห่วง ถ้ารถที่ว่ามีหม้อน้ำคือจะน่าเป็นห่วงมากเลยอาจจะมีฝาโกงฝารั่วฝาอะไร อันเนี้ยคือเป็นน่าเป็นห่วงแต่อันนี้คือรถไม่มีหม้อน้ำ คือถ้าอากาศช่วงแรกๆเนี่ยช่วงนี้มันอากาศจะเย็นๆนะ ถ้าช่วงเช้าๆเราสตาร์ทออกมาแล้วมีไอออกจากท่อคือห้องเผาไหม้ที่สมบูรณ์ที่สุด
ใช่ครับ
อันนี้คือรถที่สมบูรณ์ที่สุดเลย
สบายใจได้พี่สบายใจได้
สบายใจได้พี่ไม่ต้องห่วง
<laughs> ไม่ต้องห่วงเนาะมีทุกคันพี่มีทุกคันเพราะว่ารูมีทุกคันครับถ้ามีปัญหาผมเคลมให้อยู่แล้ว
บางคันก็ไม่มีนะพี่ เป็นบางคันไม่มีนะ
มันมีน้อยแต่ว่ามันไม่ออกให้เราเห็น
บางคัน ส่วนมากจะมีน้อยมากเลย
เพราะว่าของฟีโน่เนาะใช้ฟีโน่แล้วเปลี่ยน
พี่น้องก็ไม่เห็นมี
ฟีโน่ไม่มีพี่
ครับนั่นแหละก็เลยไม่เคยไงก็เลยอ่ะ
ส่วนมาก แปลกๆมันจะแปลกๆนิดนึงครับ
มันแปลก
คือ Honda เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเรื่องการจ่ายน้ำมันให้เป็นละอองที่ดีที่สุด
ใช่ครับสมบูรณ์ที่สุด
ที่สมบูรณ์ที่สุด Honda เขาจะพัฒนาเรื่องนี้มา
ตอนช่วงไม่ช่วงรถได้แล้ว
เนี่ย
ถ้าเครื่องอุณหภูมิยศถ้ารถแบบถ้าร้อนๆขึ้นมาแล้วปุ๊บมันจะไม่มีน้ำละ
อันนี้ไม่มีเลยใช่ไหม อ๋อ โอเคครับ
ถ้าช่วงเช้าๆสตาร์ทลงแรกๆเนี่ยถ้ามีเนี่ยคือว่าห้องเผาไหม้ที่สมบูรณ์ที่สุดเลย
ครับตอนนี้คือน้องไปลองมาแล้วคือหายแล้ว
มันเป็นสมบูรณ์
ใช่ปกติพี่
มันจะเป็นช่วงเช้าเช้าน่ะ
แต่
ช่วงเช้าๆนี่แหละครับพี่
ใช่มันเป็นอากาศเย็นด้วย
ถ้าอากาศ ถ้ายิ่งเย็นยิ่งมี
โอเค <laughs> ครับขอบคุณมาก
ได้สบายใจเนาะ
<laughs> ครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรมันสงสัยได้รถใหม่อย่างว่าแหละ
รถไม่มีหม้อน้ำ
ซื้อคันไหนก่อนอยู่นี่นะก่อนเนาะ
<laughs> โอเคครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ นี่นะครับจากที่ไปลองมานะครับพอเครื่องเย็นมันมีน้ำนะครับพอเครื่องร้อนนะครับเราลองดู มีไหม โอเค หมดแล้วไม่มีควันแล้วไม่มีน้ำแล้วอันนี้คือหมดแล้วมันน่าจะโดนความร้อนแล้วมันแห้งเนาะ ฮะ ก็สบายใจได้นะครับหลายๆท่านคอมเมนต์ถามนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับน้ำออกท่อมันเกิดจากอะไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับคือปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม